ว่ากินเจแล้วกินแต่ไหนมั่งวันนี้กับข้าวผลปลือมั่ง
เพื่อว่าได้ไปตามใช่ไหม
มัน <laughs> ก็ได้ไปตามรอยพอว่างนี่อาหารเจเนี่ยก็ตั้มแบบว่าน่ากินมากแล้วนะ
ใช
เป็ดก็เราได้แรงออกนะครับบางทีกับเป็ดน้อยๆหวานๆไอ้แบบนี้รสชาติก็จะไม่แรงมากๆน่ากินครับ
่ ถูกต้อง อ่ะและยันเบตงหาดใหญ่เราก็ไม่แพ้กันนะคะตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มแล้วอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับเทศกาลถือศีลกินเจค่ะซึ่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในอำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัด
อ่า
songkhla พร้อมใจกันเปิดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี 2567 ค่ะอย่างยิ่งใหญ่เลยนะเพื่อจะสร้างบุญเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตตั้งแต่วันที่3ถึง11ตุลาคมนี้ค่ะ ที่บริเวณสวนยอมสุภสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะนายเสวตแพทย์หน่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี 2567 อย่างยิ่งใหญ่ค่ะพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติต่างรวมในพิธีเปิดงานกันอย่างคึกคักเพื่อจะได้รวมสืบสานประเพณีงานบุญตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
โดยในพิธีเปิดนะครับประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระคณะสงฆ์จากวัดท่าวรวรารามหาดใหญ่นะครับได้ทำพิธีเปิดเจริญพระพุทธมนต์เจริญข้อพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีรับพรจากคณะสงฆ์แล้วเข้าสู่ช่วงพิธีการครับโดยนายวินัยปินทองรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นคนกล่าวต้อนรับนางสุริยพันธ์ณ songkhla ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการวางแผนยุทธศาสตร์และการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นผู้แทนอบจเนี่ยกล่าวสนับสนุนการจัดงานนายกิตธนาสุบันผาวงศ์ครับนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัด songkhla กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีจากนั้นครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ก็กล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิดเป็นสัญลักษณ์ว่าเทศกาลถือศีลกินเจหาดใหญ่ประจำปี 2567 ได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการของเต้าหนุ่ย
ค่ะ
จากนั้นครับท่านรองผู้ว่าเนี่ยก็ได้กับผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนรวมกันสักการะขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมจากมูลนิธิมหาการุณาธรรมสถานและก็ได้เปิดซุ้มอาหารทานบุญนะครับซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของเทศกาลกินเจหาดใหญ่ในทุกๆปีครับโดยอาหารเจทั้งหมดเนี่ยผู้มีจิตศรัทธาก็ได้เอาอาหารมารวมงานนะครับและก็รวมแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มารวมงานได้กินกันฟรีเลยเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ
สำหรับงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี 2567 ค่ะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ที่บริเวณสวนยอมสุภสารรังสรรค์ที่ก็ได้จัดตกแต่งบรรยากาศในงานให้เข้ากับเทศกาลกินเจมีการอัญเชิญเทพเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าต่างๆในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla มาประดิษฐานภายในบริเวณงานนะเพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนคนที่ถือศีลกินเจนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตแล้วก็ไฮไลท์ในวันอังคารที่8ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา
นี่
16 นาฬิกาหรือว่าตี 4วันเย็นพี่ปามเขาจะมีขบวนแห่พระรอบเมืองจากศาลเจ้าต่างๆค่ะซึ่งเส้นทางการแห่พระปีนี้ค่ะก็อยากเชิญชวนผู้ที่ว่าสนใจเนี่ยนะให้สวมชุดขาวค่ะสามารถเข้าร่วมขบวนแห่พระได้เพื่อขบวนเนี่ยจะได้มีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ นี่นะครับใครมีเจอข้าวก็เตรียมเลยนะครับนอกจากนี้แล้วภายในร่วนย่อมซุปประสานรังสรรค์ในช่วงเทศกาลกินเจนะมีร้านเตค่ายห้านเจวายบริการมากกว่า100ล้านเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกร้านได้รับการตรวจดูแลด้านคุณภาพความสะอาดและการถูกหลักอนามัยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด songkhla และกองการสาธารณสุขของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับโดยมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ประกอบการที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตลอดการจัดงานยังมีกิจกรรมมากมายนะบนเวทีในแต่ละคืนนะครับอย่างเช่นการเข้าครัวกับคนดังนี่นะการแข่งขันเชฟน้อยขูเมนูเจการประกวดนู่น้อยเจี๊ยชายนะครับการแข่งกินอาหารเจการทำอาหารเจแบบฟิวชั่นนี่จากเชฟอนุสรณ์ติปยานนท์เป็นต้นครับ
ค่ะ ด้านนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัด songkhla ก็ได้บอกค่ะว่าการจัดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่นอกจากได้สืบสานประเพณีที่มีการสืบทอดจากบรรพบุรุษแล้วก็ยังเป็นเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติให้เข้ามาท่องเที่ยวไหว้พระเสริมความสิริมงคลแล้วก็ได้กินอาหารเจในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของรสชาติพี่ว่าอาหารมันร้อยพี่ว่า
นะ ได้แรงออก
มันแล้วก็ทกสุขลักษณะแล้วก็ความปลอดภัยได้มาตรฐานมีหน่วยงานสาธารณสุขรองรับโดยปีนี้ค่ะก็หวังจะยกระดับเทศกาลกินเจหาดใหญ่ให้นักท่องเที่ยวนะเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ทีมงานปีนี้ก็คืออาหารเจเซ่ผักนี่ลองดูกันเลยเขายกมาไว้ในนี้หมดแล้วเพื่อทำให้เกิดความหลากหลายของอาหารมากขึ้นควบคู่กับทางสสสได้ทำแคมเปญนางกวักแม่รวยรณรงค์ทานอาหารเจอย่างไรให้ได้สุขภาพที่ดีค่ะ
นี่เลย นี่ ครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยเขาก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยห้องพักทกจองเต็มเม็ดแล้ว
น่านั่นแน่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลหนึ่งนะที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอหาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะลองฟังเสียงแหละค่ะ
ปีนี้เนี่ยเราธีมการทำงานของเราเนี่ยคือจะเป็นการอาหารเจ4ภาคนะครับและที่สำคัญนะครับ ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ในเต็นท์ทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ108ล้านแล้วก็34ศาลเจ้าผู้ประกอบการทุกท่านนะครับได้รับการฝึกอบรมได้รับการอบรมเรื่องความปลอดภัยเรื่องการผลิตอาหารเรื่องสุขาภิบาลสุขหลักการอนามัยทุกๆผู้ประกอบการจะได้รับประกาศนียบัตรจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วเราคาดว่าปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณสักเกือบแสนคนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราประมาณการอยู่ที่ประมาณ 50,000 คนในแสนคนที่จะเข้ามาแล้วก็หมุนเวียนในจังหวัด songkhla แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ตัวเลขจากททท.เนี่ยประเมินกันว่าประมาณ 1,400 ล้านนะครับตอนนี้ทางโรงแรมที่พักต่างๆนะครับในหาดใหญ่เต็มหมดแล้วครับซึ่งคิดว่า สภาพเศรษฐกิจในหาดใหญ่เนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนายิ่งขึ้นนะครับเพราะการท่องเที่ยว